เข้าป่าหาเห็ดกันค่ะ ไปไปมาดูเห็ดซิว่าจะได้ไหมวันนี้ หลังจากที่ไม่ได้มานานมากเลย เจอแล้วเจอแล้วเจอเห็ดแล้วจ้า
เตะมา
เจอแล้วจ้า เจอเห็ดแล้วจ้า เห็ดหลังม่วงจ้าตัวนี้สวยจังเลย เจอเห็ดแล้วจ้า น้องคิตตี้เจอเห็ดแล้ว เก็บเลยค่ะ โอ้
มีอีกนะคะ
มีอีกเหรอคะ เก็บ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 เลยค่ะ เก็บเลยค่ะ โอ้ ดอกสวยจังเลย
ยังไม่หมดนะคะ
ดอกสวยจังเลย โอ้
แล้วก็
สวยงาม ว้าว ว้าวว้าวว้าว ได้ พออีกแล้วค่ะ พออีกแล้วค่ะ โอ้ สวยงามค่ะ แล้วจ้า พอเห็ดอีกแล้วจ้า ดอกงามแห้งค่ะ โอ้ สวยงาม เก็บเลยค่ะลูก สวยจังเลย โอ้ พี่เอ็มก็ได้เห็ดเหมือนกัน บาดสีสวยมากเลย เห็ดขาวค่ะ เยี่ยมมาก